สวัสดีครับพบกับรายการว่างวาไรตี้วิเคราะห์บอลนะครับ ประจำวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะครับผม วันนี้เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมีคู่ไหนกันบ้างก็เดี๋ยวเรามาถามกับทางเซียนเคบอลนะครับครับผม
สวัสดีครับ เซียนเคบอลนะครับ
ครับ
วิเคราะห์บอลเด็ด เด็ดเด็ดนะครับ ไม่ใช่เด็ดชีพ
<laughs> เด็ด
วันนี้เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับผม
เริ่มผมจะให้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ หรือ
5 ลีก
5 คู่ ลีกละคู่ ผมจะเน้นๆมาเลยวันนี้
ครับผม
เริ่มจากพรีเมียร์ลีก
ครับ คู่ไหนมีคู่ไหนแนะนำ
วันนี้ มันจะมีทั้งหมด 4 คู่นะ
ครับผม
วันนี้แต่ผมเจาะจงไปที่คู่เอเวอร์ตันกับไบรตันเลย เอเวอร์ตันนี่ฟอร์มแรงมาก
อืม
คู่นี้ผมฟันธงไปเลย ซึ่งราคาเนี่ย มันจะต่อสนนราคาของ ราคาหุ้นเนี่ย ครึ่งควบเกือบหนึ่งลูกนะแต่ผมว่าเน้นไปที่เอเวอร์ตันเลยฟอร์มแรง
อื ม ครับ
ต่อมาลีกที่2
เตะเวลาไหนครับคู่เรเวอร์ตัน
อ๋อเอเวอร์ตันเหรอครับเอเวอร์ตันนี่เตะ3 ทุ่มตรงของบ้านเราเนาะ
ครับผม
21 นาฬิกา
ครับ
มาลีกที่2เลยสเปนไม่รอช้าเลย
ครับ ลาลิก้า
ลาลิก้าเนี่ย
ครับ
การแข่งขันทั้งหมด5คู่นะครับวันนี้ไป
ครับผม
เสนอคู่เวลา3 ทุ่มตรงเหมือนเดิมก็คือแอตเลติโกมาดริดกับบียาริลนะฮะ
อืม
คู่นี้ไม้เบื่อไม้เมา สนนราคา คือ ครึ่งควบ
ครับผม
เท่ากับคู่เอเวอร์ตันเลยคู่นี้ผมฟันธงมองไปที่แอตเลติโกมาดริดนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ซึ่งถ้ายื้อไปยื้อกันมาผมว่า มีสิทธิ์เบียดชนะหรือชนะมากกว่า2ลูกนะครับ
อืม
มาเลยไม่รอแล้วมาบุนเดสลีกาเนี่ยเริ่มเตะเวลา
ครับ บุนเดสเยอรมัน
2 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะ
ครับผม
มีรวมทั้งหมดวันนี้เตะมีคู่ดึกด้วยก็จะหมด6คู่ แต่ผมมองไปที่คู่เวเดอร์เบเมนกับ
อืม
อาบิเดียเบเลเฟลนะ
ครับผม
ซึ่งคู่นี้เจอกันทีไรยิงระเบิดเถิดเทิงไม่แนะนำเลยให้เล่น
อ๋อ
ราคา ไปเล่นผลรวมสกอร์สูงดีกว่าไปสนใจตรงนั้นดีกว่าคู่นี้ผมว่าฟันธงเบเมนสกอร์รวมสูงนะครับคู่นี้
อืม ครับผม ครับ
มาลีกที่4นะฮะกันโชซีเรียอา
ใช่อิตาลี
กันโชซีเรียอิตาลีนะฮะ
ครับ
มี2คู่วันนี้เริ่มเตะเวลา 20 นาฬิกาคู่ซาโซโลกับโคโตเน่อีกคู่หนึ่งอูเดเซ่กับโรม่าเตะในเวลา 01:45 แต่ผมมองไปที่คู่2
อืม
ทุ่มนะซาโซโลเนี่ยเป็นบอลที่บุกอย่างเดียวบุกลืมตาย
ครับผม ครับ
กองหลังรั่วยิงมาเสียไปผมว่าคู่นี้ไม่ควรเล่นบอลราคา ควรจะเล่น ผลรวมสกอร์สูง
ครับผม
ผมว่าผลรวมสกอร์สูงแน่นอนครับผมฟันธงซาโซโลครับ ลีกสุดท้ายนะฮะ เป็นลีกเอิง เป็นลีกที่5ของเราจะมีการแข่งขันอยู่2คู่เวลา4 ทุ่ม
ครับ
กับเวลา 2:00 แต่ผมมองไปที่เวลาตอน 2:00 คู่นี้ระหว่างนี้กับน้องนะฮะ
ครับผม
นี้กับน้องคู่นี้เหมือนกันผมว่า
อืม
ราคาเนี่ย อ๋อตอนนี้ราคามันปั่นขึ้นมาแล้วจากราคาที่ไม่มีการ ลูกอะไรต่างๆราคาแบบ
ผันผวนบนตลาดหุ้นเลย
ฝั่งไหนฝั่งนั้น <laughs> ไม่ต้องมีราคาอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนนี้ราคามันปรับมาเป็น
ครับผม
ขึ้นมาหน่อยเป็นปอละเจ้าบ้าน
ครับ
แต่ผมยังไงผมก็ว่านี้ เข้าแน่นอนครับนี้น่าจะเบียดชนะไปสัก
ครับ
1-0
เข้าวินใช่ไหมครับ
เข้าวินครับ
ไม่ใช่กางเกงเข้าวินนะครับ
<laughs> ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นวิจารณญาณของการตัดสินใจนะฮะเพราะว่า
ส่งบอล ครับผม
ลูกฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับผมว่าเจ็บมาเยอะ สวัสดีคร
คัรับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
บ